นึกถึงนครนึกถึงอะไรครับ
มังคุดขัด
เพราะอะไรถึงนึกถึงมังคุดขัดครับ
จังหวัดหนุ่ยไม่มีเลยอ่ะพังงาไม่มีกินเลย มานครก็คือแบบเต็มหมด
นึกถึงนู่ค่ะ
นู่นะ
นู่ดีม
ถ้ามานครนึกถึงวัดเจดีย์ไข่ค่ะ
เพราะอะไรคะ
เจดีย์ไข่เรื่องลือค่ะทุกคนใครๆก็รู้ถ้ามานครศรีต้องได้ไปไหว้ค่ะ
นึกถึงขนมจีนปักใต้ค่ะ
นึกถึงบรรยากาศค่ะ
นึกถึงวัดค่ะ เพราะว่าหนูมานครก็มาวัดเลย
นึกถึงพี่เอง
อ๋อนึกถึงพี่ล่วงนะครับ
แต่ไม่นึกถึงพี่เราจะให้น้องนึกถึงใคร
นึกถึงวัดพระธาตุค่ะ
เซเดนึกถึงวัดพระธาตุ
เพราะว่าเป็นวัฒนธรรมของจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นรุ่นเก่าแก่เลยรุ่นบุกเบิกเลยค่ะ
นึกถึงหนูค่ะ เพราะหนูแซ่บ
นึกถึงอำเภอชะอวดค่ะ
ทำไมคะ
เป็นบ้านเกิดของคนสวยค่ะ
นึกถึงไอ้ไข่วัดเจดีย์ค่ะ
ทำไมคะ
เพราะว่าหนูเป็นสายมูค่ะ หนูชอบ
นึกถึงโกปี๊บค่ะ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าก่อนมาที่นี่ทานมาค่ะ ก็คือเป็นมื้อแรกของจังหวัดนครศรีธรรมราชเลยค่ะ
นึกถึงร้านเทพรักษาตรงหัวถนนค่ะ เพราะว่าเป็นร้านของพ่อแม่มุกเอง
นึกถึงมิสแกรนด์ค่ะ
วัดตาไข่ค่ะ
ไอ้ไข่
ทำไมถึงนึกถึงไอ้ไข่ครับ
เพราะว่าเรามาขอพรบ่อยค่ะ
อย่าลืม14กันยายนนี้มาให้กำลังใจน้องๆ มิสแกรนด์นครศรีธรรมราชสุโขทัยสุรินทร์กันด้วย แล้วมาแลกกันว่ามงอีลงเทใคร
หรอยเว่อร์
เจอดีแน่